สวัสดีจ้า คลิปนี้น้าน้อยก็จะพาทุกคนมาตามต่อหวยปู่ทองคำเนาะพี่น้อง ล่าสุดเพิ่นก็ให้เข้ามาแล้ว 12 งวด งวดวันที่ 1 พฤศจิกา 63 นี่เพิ่นก็ให้มาแล้วเนาะพี่น้อง พร้อมด้วยเบอร์โทรแล้วก็เลขบัญชีของเพิ่น หากเกิดผู้ใดอยากติดต่อไปทางปู่ทองคำเองก็สามารถติดต่อได้เนาะ นี่คือเบอร์โทรของปู่เนาะพี่น้อง เพิ่นก็ให้มาแล้วเนาะ งวดวันที่ 1 พฤศจิกา 63 นี่เนาะพี่น้องเนาะ กะเพิ่นก็ให้มาทางสามตัวบนเนาะพี่น้อง ให้เน้นไปทางไอ้ 579 นี่คือตัวเด็ดเนาะพี่น้อง ที่วงกลมสีแดงไว้นั่นเนาะ แล้วก็สองตัวล่างนั่นก็ 88 เนาะพี่น้อง กะถ้าจะผู้ใดจะวิ่งก็ให้วิ่ง 8 เนาะ เลข 8 นี่คือเด็ดเนาะพี่น้อง เป็นตัวเด็ดเลยเนาะ 100% 8 มา 100% เพิ่นว่า ก่อนจบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ